หมอหญิงนะคะ แพทย์หญิงสุภักษนาสินยบุตรค่ะ อยู่ที่ Morying Clinic ค่ะ Morying Clinic มี สอง สาขานะคะ ตั้งต้นที่เชียงใหม่ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับรางวัลที่ได้รับที่บอกว่าเป็น leader ในการใช้ PicoSure Laser นะคะ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้กับรางวัลผู้นำของ PicoSure Laser ค่ะ ผลตอบรับนะคะของการใช้ PicoSure Laser ที่คลินิกก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเม็ดสีต่างๆนะคะ ซึ่งโอกาสการเกิด พี ไอ เอช หรือว่าเข้มขึ้นเนี่ยมันน้อยลงมากๆ ผลลัพธ์ของการรักษากระฝ้าดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของหัวโฟกัส นอกจากได้เม็ดสีแล้วก็ยังได้ในเรื่องของกระตุ้นคอลลาเจน หลุมสิวรอยแตกลายนะคะ แล้วก็ได้เรื่องของผิวเรียบเนียนริ้วรอยเล็กๆเนี่ยลดลงเยอะมากนะคะ จนทำให้เราจะต้องมีเครื่องเพิ่มนะคะ ที่สาขากรุงเทพนะคะ เพราะว่าคนไข้ก็ต้องการทำกันเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นเหตุให้จะต้องมี PicoSure Laser ทุกสาขาค่ะ จริงๆคนไข้อะค่ะที่มาทำ Pico Laser มีเหตุผลอยู่ทั้งหมด สอง เหตุผลแน่นอนเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เขาเลือกมาที่ Morying Clinic ก็คือในเรื่องของความใส่ใจ ความละเอียดในการตั้งค่าพลังงาน แล้วก็การปรับค่าพลังงานให้ตอบโจทย์กับรอยโรคหรือว่ากับปัญหาผิวของคนไข้แต่ละคน ซึ่งก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ต้องบอกว่าดีมากนะคะ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยน้อยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุให้คนไข้มากันเรื่อยๆเลยค่ะ ในอนาคตนะคะสำหรับหมอนะคะ ตัว PicoSure Laser แน่นอนต้องเป็นที่นิยมมากๆแน่ๆนะคะ เพราะว่าก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนไข้ในเรื่องของฝ้ากระได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวค่ะ เขาสามารถทำให้ผิวมีคุณภาพที่ดีหรือว่า good skin quality นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้คนเราสวยขึ้นเด็กลง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติสูงสุดคือเรื่อง skin quality ค่ะ